เฮฮัทชา
พัลลภ มยุรา เพชรรุ่งแสดงแล้วจ้า
เฮสรามาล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 า สรัมมนาหัตถาสวัสดีนาตาดนตรีวันนี้พี่น้องฟังดีเด่นเพียงได้ทุกคู่รู้คุณจังลิเกดีชื่อดังรับฟังทั่วทั้งเมืองไทยลบจัดสรรทุกท่านมาชมกันก่อนฝากบทฝากก้อนให้กลุ่มคลึมอกใจ ชาลิเกหากท่านสนใจ มีงานเรียกใช้พัลลภอยู่อยุธยาสรัมมนาหัตถาสวัสดีนาตราดนตรีวันนี้พี่น้องฟังดีเด่นเพียงได้ทุกคู่รู้คุณจังเกดีชื่อดังรับฟังทั่วทั้งเมืองไทยลบจัดสรรทุกท่านมาชมกันก่อนฝากบทฝากก้อนให้กลุ่มคลึมอกใจ สหาลิเกหากท่านสนใจ มีงานเรียกใช้พัลลภอยู่อยุธยา
น้ำขุนชนะ หวังไว้จังวันหนึ่งถ้ามันมาถึง ต้องทำ จะยิ่งยวดอวดใหญ่ไม่อยากอยู่ใต้ตีนต่ำจะยิ่งยวดอวดใหญ่ไม่อยากอยู่ใต้ตีนต่ำ จึงคิดเช้าค่ำควรใคร วางแผนตั้งผังยังไม่พอ จะแผ่ห่วง แบบอสรพิษ เวรกรรมตามคูแต่กูคือผู้ได้คิด จะเปลี่ยน นิมิตเสียใหม่
อยากเด่นอยากดังใครเขาจะชังก็ช่าง อยากเด่นอยากดังใครเขาจะชังก็ช่างมันอยู่ที่แรงและกำลัง วันนี้สักครั้งเป็นใหญ่
สุดยอด
ไอ้พวกผักบุ้ง ไต่ทุนบ้านมันอย่าคิด มาบ้านแข่งใบ ฉันไหว้พี่ด้วย
คิดถูกมึงคิดถูก สมกับที่กูเลี้ยงมาตั้งนานในชัย กูคิดไว้เสมอ ว่าวันหนึ่งกูจะยิ่งใหญ่ให้ได้ แต่หนทางการยิ่งใหญ่ของกูยังมีไม้เบื่อ ไม้เมา อีกคนหนึ่งที่ยังเป็นขวางทาง สิ่งที่กูนั้นกำลังจะทำอยู่เสมอๆ
ใครเหรอพี่
นั่นก็
ที่ขวางทางพี่อยู่ตลอด
มึง โธ่มึงจะใครวะมึงก็รู้อยู่ว่ามีอยู่คนเดียวที่มันจะขวางกูได้
คือใครกันพี่
ไอ้หมื่นเสน่ห์ไง
อ๋อไอ้หมื่นเสน่ห์ ที่รุ่นราวคราวเดียวกับพี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ ไอ้หมื่นเสน่ห์คนนี้ มันเคยมีความหลังกับกูมึงก็รู้ กูบอกย้ำมึงหลายครั้งแล้ว ว่าคนอย่างมันกับกูเนี่ยอยู่ร่วมโลกเดียวกันไม่ได้
เอาเลยไหมพี่
เอ้ย
เอาเดี๋ยวนี้เลยไหมพี่เดี๋ยวฉันจัดการให้
ใจเย็น ใช้สมองสิวะ
พี่พูดให้ฉันโมโหแทนพี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวไปเลยดีไหม
มึงใช้กำลังอะมึงใช้กำลังทำไมใจเย็นๆก่อน
โอ้โห พี่ฉันไม่ไหวแล้วเนี่ยฉันเดือดแทนพี่เลย
กูเคยรักผู้หญิงคนเดียวกันชื่อว่าลำดวน แต่กูต้องพลาดท่าเสียทีเสียลำดวนให้กับมัน ไอ้มือเสน่ห์คนนี้สักวันหนึ่งกูต้องฆ่ามันให้ได้ มึงก็เช่นกัน คอยหนุนกูไว้
ไอ้เรื่อง
ยามที่กูมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมึงต้องคอยหนุนกูไว้สั่งแล้วต้องทำเข้าใจ
กำลังหนุนพี่ไม่ต้องเป็นห่วงฉันคอย support พี่เต็มที่ ไม่ว่าพี่จะทำอะไรมาฉันจะคอยช่วยเหลือพี่อีกแรงหนึ่ง
งั้นเอาเป็นว่าวันนี้ มึงคอยฝึกลูกน้อง ให้แก่งไปด้วยฝีมือพร้อมที่ทำงานตลอดกูจะขึ้นเฝ้า
ขอให้พี่โชคดีไอ้เรื่องฝึกลูกน้องปล่อยเป็นหน้าที่ของฉันเองพี่
อยู่ด้วยกันทุกวันเนาะแต่ก็เขินกันได้ทุกวันทุกวัน
ก็ใช่อะสิ จะเขินอะไรล่ะ นี่มีลูกคนนึงแล้วนะยังจะเขินฉันอีกเหรอ
ยิ่งมีลูกกับยิ่งเขินเพราะว่า อยากมีอีกคนนึง
นี่จะบ้าหรือยังไงฮะ พอแล้ว อะไรมองอะไรล่ะ ถามอะไรหน่อยได้ไหมเนี่ย
ถามอะไรอ่ะ ถามมาเลย
ถ้าน้องเป็นน้ำ
พี่จะตามไปเกิดเป็นปลา
ถ้าน้องเกิดเป็นบุพภา
พี่ก็ตามไปเกิดเป็นแมลง
ถ้าน้องพุ่มพวงเกิดเป็นมะม่วงราคาแพงแพง
พี่ขอตามเกิดเป็นมดแดง
เป็นมดแดง
แฝงเฝ้าตรอมไม่ยอมห่างหาย
ถ้าน้องเป็นฟ้า
พี่จะตามไปเกิดเป็นดาว
ถ้าน้องเกิดเป็นหญิงสา
พี่ก็ตามไปเกิดเป็นผู้ชาย
ว ถ้าน้องเป็นดิน
ตัวพี่ทวิลเป็นสาย
จริงเหรอ
ขอติดตามน้องไปเกิดเป็นคู่ใจเคียงคู่ กับนาง
น้องเป็นอะไร
พี่ขอตามไป เคียงคู่
น้องเป็นประตู
ตัวพี่ จะเป็นหน้าต่าง
น้องเป็นมะเปล่ง
ตัวพี่จะเป็นมะปรางขอตามน้องนางไปอยู่
สัญญานะ
ข้างๆพูดคุย
ถ้าน้องเป็นนก
บินไหวเหรอพี่จะพก
ไหวสิ
ไปเกิดเป็นไม้
ถ้าน้องเกิดเป็นคันไทย
พี่ขอตามไป
เป็นอะไร
เกิดเป็นไอ้ถุย
เป็นนิทุยเลยเหรอ ถ้าน้องยอมฟัง
ให้พี่ได้นั่งพูดคุยขออธิษฐานติดตามตะรุยเกิดเป็นเพื่อนคุยเคียงคู่ กับนาง
น้องเป็นอะไร
พี่ขอตามไป เป็นคู่
น้องเป็นประตู
นุ่นแน่ จะเป็นหน้าต่าง
จริงหรือเปล่า น้องเป็น มาเปล่ง
ตัวพี่จะเป็นมาปลาง
สัญญานะ
ขอติดตามน้องนางไปอยู่ข้างๆเป็นเพื่อนคุย
ถ้าน้องเป็นนก
พี่จะพก ไปเกิดเป็นไม้
ถ้าน้องเกิดเป็นคันไทย
พี่ต้องยอมไปเกิดเป็น ไอ้ทุย
ถ้าน้องยอมฟัง
ตัวพี่จะนั่งพูดคุย ขอ อธิษฐาน
เป็นอะไรเนี่ย
ติดตามตะรุยไปเป็น
มีหยอดด้วยนะ ทำไม
เพื่อนคุย เคียงคู่ กับนาง
สัญญากับฉันนะ
สัญญาจ้ะ
นั่งพักก่อนจ้ะ
โอ้
ได้ร่วมเรียงเคี
ไม่รู้เป็นไรร้องจังเลยเนี่ย
ยงร่อน ได้ร่วมนอนเคียงนาง
วันนี้ปากหวานเป็นพิเศษนะเนี่ย
ขนาดนั่งอยู่แล้วเนี่ย
ในของเคียงคู่อยู่ข้างๆบอกแม่นาง
แปลกๆ
อย่าเฮียน อย่าโกรธนะ
ณบ้าน หลังนี้คือบ้าน ข้าราชการแนวหน้า ฉัน สิเป็นภรรยา มีดวงตรัง มีเรียน
เป็นคุณหญิง
กลัวผัว ไปส่อง พวกสาวๆมีหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี ไม่มี
มันต้องมีมั่งแหละ
ไม่มีแน่นะ
ไม่มีถ้ามีก็เนี่ยสองคนเนี่ย
อย่า ยังเรียนไม่จบ
กลัวผัว ไปส่องพวกสาวๆประเดี๋ยว กระเป๋า จะกลวง
กลัวเสียตังค์
คงต้องมาเป็น เมียหลว ง ที่คอยห่วงคอยเฮียน ต้องทาแป้ง แต่ง ตัว เพราะเกรงหัวพวง จะเอียน
ถึงว่า
ทำไมอ่ะ
แต่งตัวสวยทุกวันเลย
ก็กลัวนะสิกลัวว่าผัวเนี่ยจะไปมีเล็กไปมีน้อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้แปลกๆวันนี้มาแปลกเป็นพิเศษเลยปากหวาน
เล็ก
ปกติแล้วไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
เล็กน้อยนะผัวไม่มี
มันเป็นเรื่องธรรมดา
ถ้
ธรรมดายังไง
นิดๆหน่อยๆอ่ะผู้ชายก็ไม่ใช่ผู้ชายสิผู้ชายเขาจะบอกว่าเจ้าชู้
เอ้า ไม่ได้ถ้าเกิดเป็นผัวฉันก็ต้องรักฉันคนเดียวนะสิจะไปรักคนนู้นคนนี้ได้ยังไง
ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย
ทำไม
วันนี้
ล่ะ
งอแงมากเลย
งอแงแล้ว
อ๋อ
ให้อะไรลูกฉันกินหรือยัง
ก็ให้กินนม
ให้กินนม
กินนม
อะ
เดี๋ยวก่อนอันนั้นราชธิดาน้อย
ราชธิดา
อันนี้ลูกฉัน
อันนี้ราชธิดาใช่ราชธิดางอแงมากเลยวันนี้
ผู้ชาย แล้วทำยังไงอะทำไมไม่ให้หยุดร้องไห้ต้องทำยังไงอะ
ก็ให้กินนม
กินนมอะไร
กินนมเราเนี่ย
โอ้
โอ๊ย ตายอายุปูนนี้เนี่ยนมบูดหมดแล้วมั้ง
ก็ไม่รู้ก็เห็นดูดน่ะ
นี่นะอยู่ที่บ้านนะพอถอดมานี่ยานยันหัวเข่าเลยเนี่ย
เกินมึงเกินแล้วไม่รู้เป็นอะไรนะงอแงมากเลยราชธิดา
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
มันเป็นธรรมดาของเด็กน่ะ
วันนี้ราชธิดาอ้อนเป็นพิเศษ
ใช่
คงจะคิดถึงแม่ ฉันจะขึ้นเฝ้าราชการพอดีฉันจะขอนำราชธิดาไปส่งคืนกับองค์หญิงเบญจมาศ เพื่อลูกกับแม่ได้เจอกันเด็กอาจจะหายกระจองงองแง
ใช่ ดีดีใช่ใช่สู่อ้อมอกแม่
ถ้างั้น เมียจ๊ะอยู่ที่บ้านรอผัวผัวไปไม่นานผัวจะรีบกลับ
ไปไม่นานแน่นะ และอย่าไปจ้องพวกนางสนมกำนันในเมืองล่ะ
โอ้นี่ก็หึงไม่ใช่เรื่องไม่เข้า
ลักษณะอย่างนี้
ห่วงเหลือ
เรื่อง
ไว้ใจไม่ค่อยได้นะสิ
เกินนะเนี่ย
เอาเถอะนะ เรื่องนั้นนะรับรองไม่มีแน่
ไม่มีแน่นะ
มีเมียอยู่คนเดียวแล้วก็มีเพื่อนบ้านอีก2 คนไม่ไปไหนแล้ว
สัญญานะ
ดูแลลูกให้ดีนะพี่จะรีบไปและรีบกลับ
ฉันจะรอนะจ๊ะ โชคดีจ้ะ
ดูแลเมียฉันด้วยนะดูแลลูกให้ดี
ได้จ้ะได้จ้ะ
องคติยัง มเหสี เป็นคู่ผู้มีขวัญ นมิ่ง ยิ่งมีความสุข ไปทุกสิ่งแม่สุขเสียยิ่งอย่ายิ่ง มีหนอเนื้อ เชื้อกุลชาติ ประสูติเป็นราชทิ้งดา ไม่เคยข้องขัด องค์พัสดา สืบสานวงสัง ราศี ยิ่งมีจัญญา มารยาท สมเป็นนางนาฏ ราณี เราเองให้นามว่าเบญจวรรณ เบญจมาศนั้น เป็นอัครมเหสีของเสด็จพี่ศรีวิชัย
ก็หม่อมฉัน
อ้าว
หมื่นเสน่ห์ถวายบังคมองค์หญิงด้วยพะยะค่ะ
กำลังจะถามหาอยู่เลยหมื่นเสน่ห์ หญิงต้องขอบใจหมื่นเสน่ห์นะที่เอาราชธิดาของหญิงนะไปเลี้ยงในขณะที่หญิงนะประชวร
มันเป็นหน้าที่ ของเมียของก้าหม่อมฉันอยู่แล้วพะยะค่ะ
ขอบน้ำใจมากจ้ะเป็นยังไงบ้าง
องค์หญิงไม่ต้องเป็นห่วงแต่ที่วันนี้นำราชธิดาน้อยมาขึ้นเฝ้า รู้สึกว่าราชธิดาน้อยจะร้องไห้กระจองงองแงเห็นทีว่าจะไม่เอาใครนอกจากองค์หญิงคนเดียวเท่านั้นละพะยะค่ะ
แค่นี้ เราก็ขอบใจท่านมากแล้วที่ดูแลราชธิดาให้เรา มานี่นะลูกนะ
ไอ้เสน่ห์
ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ
องค์หญิงพะยะค่ะ
จุดอ่อนของมึงเผยขึ้นมาแล้ว
ไม่ให้กาดการขึ้นเฝ้าหม่อมฉันขอทูลลาองค์หญิงไปขึ้นเฝ้าพระองค์ก่อนนะพะยะค่ะ
ขอบน้ำใจเธอมากจ้ะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะกลับมารับราชธิดาน้อยนะพะยะค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ เอ๊
องค์ยุพราชชาตินักรบ ทุกคน คำนบ นอบน้อม เพราะพระถือมัน ไปตามระม่อม ทุกคนก็ย่อม ยกย่อง ที่แผ่นดินอุดมสมบูรณ์พระเป็นผู้สมดุลทุกด้าน เราห้ามให้ใคร มีใจเกียจค้าน คิดมาเข้าขั้นลองของ พระดีสุดขั้ว ไปทั่วแคว้นประทับอยู่แท่น ฉัตรทอง เจริญสุขเถิดสนมนมนางทั้งหลาย ใต้ร่มเสวกฉัตรแห่งขัตติยราช ข้าศรีวิชัย มีพระมเหสีเทพที นั่นก็คือเบญจมาศ ทหารเอกคู่พระทัยของเรา มีด้วยกันทั้งสองคน ให้นามว่าหมื่นเสน่ห์ พร้อมไปด้วยขุนชนะ ทั้งสองคนนี้ ถ้าเปรียบไปแล้ว ก็เหมือนกับเพื่อนของเรา เมื่อครั้งก่อน ได้ร่ำเรียนวิชาเพลงดาบณสำนักดาบเดียวกัน แต่ฐานะบันดอน มันต่างกันสิ้นเชิง ข้าเป็นเชื้อหงเหมราช มิอาจจะเป็นเพื่อนกับพวกนั้นได้ ตั้งแต่ข้าขึ้นทะเริงราช เลยให้ทั้งสองคน มาเป็นทหารรับใช้ แห่งข้าพเจ้า คุณชนะ
ขอเดชะ ควรไม่ควรก็แล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อมมีเรื่องอยากกราบทูลพะยะค่ะ
เรื่องอะไร
เกล้ากระหม่อมไม่อยากพูดเลยจริงๆ
ถ้าลองพูดมาเถิด
แต่ไม่คิด ไม่ฝัน ว่าจะเจอภาพ บัตรสีบัตรเถลิง เกล้ากระหม่อมควรจะกราบทูลหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยพะยะค่ะ
มีเรื่องอะไรจงแจ้งให้เราได้รู้บอกมา
หากพระองค์ท่านอยากแจ้ง เกล้ากระหม่อมจะกราบทูล ว่าบัดนี้ อ้ายหมื่นเสน่ห์ มิตรเก่าเล่นชูอยู่กับพระมเหสีเบญจมาศในสวนเบียค่ะ
บังอาจ ไอ้ขุนชนะ ถ้าสิ่งที่มึงพูดมาไม่เป็นความจริงแล้วก็ มึงตาย
เกล้ากระหม่อมยอมเอาหัวถวายพะยะค่ะเกล้ากระหม่อมยอมตายแต่หากว่าเกล้ากระหม่อมไม่พูดความจริงไม่ยะค่ะ
ไอ้หมื่นเสน่ห์อยู่ไหน
อยากกราบทูลที่ไหน มันเป็นความจริง
เกล้าหม่อมฉัน หมื่นเสน่ห์ มาหมอบเฝ้าพระองค์แล้วผู้ที่เจ้าค่ะ
มาแล้วพะยะค่ะมาแล้วมาแล้วพะยะค่ะ
ไม่อยากจะมองหน้า ถ้าหากว่าเป็นความจริงแล้วก็ หมื่นเสน่ห์
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
ก่อนที่จะมาเนี่ยฮะ ได้ลาเมียมาหรือยัง
โถเรื่องอื่นไม่ถามนะพุทธิเจ้าค่ะ สำหรับก้าหม่อมฉันเรื่องลูกเรื่องเมียเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญอย่าว่าแต่ลาเลยพะยะค่ะทั้งกอดทั้งจูบ
แม่
เป็นยอดดวงใจเลยพะยะค่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาเอ๋เอาแล้ว
สิ่งที่กูคิด มันได้เป็นความจริง ไอ้หมื่นเสน่ห์ มึงเล่นชู้กับเมียกูใช่ไหม
ตะเถน
หามิได้พุทธิเจ้าค่ะ ความนี้พระองค์แจ้งมาจากผู้ใด
คุณชนะ กล่าวความนี้มากับกู ใช่หรือไม่
ขอเดชะ ได้ทรงโปรด อาจยาโทษเป็นสำคัญก็หม่อมฉันขอเจรจากับคุณชนะชั่วคู่พระยะค่ะ
ตามสบาย
คุณชนะ เราเป็นเพื่อนร่วมน้ำสาบานกัน
ทุก
รับราชการมารุ่นราวคราวเดียวกัน ไม่ควรเอาเรื่องเล่น มาแต่งเป็นนิยายเป็นเรื่องจริงทูลพระมหากษัตริย์ไปว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
เราเพื่อนกัน อันนั้นเป็นข้อสำคัญที่เราสองคนนั้นรู้กันอยู่ แต่จะพูด เรื่องเล่นๆก็เป็นไปได้ไหม จริงๆแล้วมันเป็นคือเรื่องจริง
ฉันขอให้ท่านถอนคำพูดว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง
จะถอนได้ยังไงนี่มันเป็นเรื่องจริง
ฉันให้ท่านถอนคำพูด
จะถอนได้ไงล่ะท่าน
มึงไม่ถอนใช่ไหม
ถ้าพูดเรื่องจริงโอ๊ย
ไอ้หมื่นเสน่ห์
โอ้นี่เตะปากต่อหน้าพระพัก
พระองค์
โอ้โห
บังอาจ
พระองค์ท่าน
ไม่ใช่เรื่องจริงนะพะยะค่ะ
ตัดสินเลยพระยาค่ะอย่างนี้กระหม่อมรับไม่ได้
กูรู้แล้วเห็นแล้วสัญชาติไอ้แมวขโมย
เจ็บปะเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องจริง
นี่มึงมาทำโลยโทย
เจ็บมากพะยะค่ะ
มารักเอาโดยดื่มด
หาไม่ได้
ำยศที่มึงมี เห็นที่ไม่เหมาะ
พระองค์
ถึงยาวมีของ ไม่แคว ถอดยศมันนี้ พระแน่แนว
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
ให้คนเข้าแซว ซ้ำๆนี่หรือเพื่อนเรา
อะไรเนี่ย
คิดจะเผาเรือน เขาเรียกว่าไอ้เพื่อน ระยำ
พระองค์เข้าพระทัยผิดนะพะยะค่ะ หม่อมฉันไม่เคยคิดทำเช่นนั้น
ไม่ควรไม่ควร
ไอ้ชาติชั่ว
เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ถอดยศมาเดี๋ยวนี้
พะยะค่ะรับด้วยเกล้าพะยะค่ะพระทัยเย็นๆไว้ก่อนพะยะค่ะ
คุณชนะ
ราชการชั้นผู้ใหญ่ทำอย่างนี้ได้ยังไง
ผมถูกใส่ร้ายใครๆก็รู
ใส่ร้ายอะไรเรื่องจริงทั้งนั้น
้ ผู้ชมดูอยู่ยืนยัน
ชาติชั่ว
ไอ้คนไม่ดี
อะไร
มันมีสันดาน
เรื่องจริงมันไม่ดีอะไรอ่ะ
มันสร้างเสกสรร ทำซ้ำ